จากการที่เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ไฮโดรเจนห้อยสองเนี่ย มันคืออะไร ไฮโดรเจนห้อยสองก็คือ ไฮโดร ให้ พี่ขอโทษนะ ตรงนี้ห้อยสองนะจ๊ะ โอเค ห้อยสอง โอเค นั่นก็คือ ไฮโดรเจนทำพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจน เฮ้ย เรารู้ไหมว่าพลังงานตรงนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้มันเป็นสารตั้งต้นใช่ปะ พอมันเป็นสารตั้งต้นปุ๊บ แสดงว่าเราต้องใช้พลังงานในการดูดเข้าไป ในการดูดพลังงานเข้าไป โจทย์บอกว่าเท่าไหร่ อ่ะ ย้อนกลับไปดูโจทย์ ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนดูดพลังงานเข้าไป สี่ร้อยสามสิบหก เพราะฉะนั้นดูดพลังงานเข้าไปเป็น บวก สี่ร้อยสามสิบหก กิโลจูล ถูกปะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคลอไรด์ เฮ้ย เรารู้ว่าคลอไรด์ห้อยสองเว้ย ใช่ปะ คลอไรด์สอง คลอไรด์ห้อยสองเนี่ย มันเป็นสารตั้งต้นใช่ปะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังคง ดูดพลังงานเข้าไป แต่ดูดมาเท่าไหร่โจทย์บอก โจทย์บอก โจทย์บอกว่า ดูดพลังงานเข้าไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด โอเค เพราะนั้นตรงนี้ดูดพลังงานเข้าไป สองร้อยสี่สิบสอง พี่ขอโทษ พี่พูดดูเลขผิดนิดนึง เพราะฉะนั้นพี่ถามว่ารวมแล้วรวมรวมรวม มารวมรวม รวมรวมแล้วพลังงานเนี่ยดูดเข้าไปทั้งหมดเท่ากับ บวก สี่สามหก บวก สองสี่สอง เป็น หกเจ็ดแปด ถูกปะ นี่คือพลังงานรวม โอเค ทีนี้เรามาดูฝั่งสารผลิตภัณฑ์กันบ้าง ฝั่งสารผลิตภัณฑ์เรารู้แล้วว่าคือ อ่า ดูจากตรงนี้ ไฮโดรคลอริก ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วเราบอกว่าไฮโดรคลอริกเกิดจากการทำพันธะเดี่ยว เฮ้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย มีเลขอะไร เลขสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น ไฮโดร ไฮโดรเจนทำยากับคลอรีนเป็นพันธะเดี่ยว กี่ตัว สองตัว โอเค เพราะฉะนั้นอย่าลืม พี่บอกว่าอย่าลืม เลขดุล หน้า สมการด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเลขดุลเป็นสอง เราต้องเขียนตัวนี้สองตัว โอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูพลังงานพันธะของไฮโดรเจนกับคลอไรด์กันว่าโจทย์ให้มาเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันเป็นฝั่งสารผลิตภัณฑ์ พี่ถามว่าพอมันเป็นฝั่งฝั่งสารผลิตภัณฑ์ ใช่ปะ มันเป็นฝั่งสารผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาจะเป็นการคายพลังงาน เพราะฉะนั้นการคายพลังงาน พลังงานจะต้องมีค่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นมันลบเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้ อ่ะ ดูตัวนี้ ดูตัวที่พี่ไฮไลท์ ดูตัวที่พี่ไฮไลท์ ตัวที่พี่ไฮไลท์พลังงานเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันก็คือลบ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด แต่มันมีกี่ตัวเอ่ย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตัวที่สอง เพราะฉะนั้นมันก็คือ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บวกกับติดลบ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นติดลบ แปดร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นเราบอกว่า เฮ้ย มันรวมแล้วเว้ย ติดลบใช่ป่ะ แปดร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นพี่ถามหน่อยว่า เฮ้ย อันไหนมากกว่ากัน อันไหนมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นสรุป สรุป เฮ้ย อะไรมากกว่ากันเท่าไหร่ คำตอบก็คือติดลบ แปดร้อยหกสิบสอง มากกว่าถูกปะ มากกว่าเท่าไหร่ล่ะฮะ มากกว่าเท่าไหร่ เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข หนูหนู เอาเครื่องคิดเลขออกมาเดี๋ยวนี้ แปดร้อยหกสิบสอง ลบ หกร้อยเจ็ดสิบแปด มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เครื่องหมายจะเป็นบวกหรือเครื่องหมายจะเป็นลบ ขึ้นอยู่กับว่า เฮ้ย อะไรมากกว่า ถ้าสารตั้งต้นมากกว่า มีพลังงานตรงนี้ พลังงานรวมตรงนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก แต่ในปฏิกิริยานี้ สารผลิตภัณฑ์มีค่ามากกว่า นั่นก็คือ แปดร้อยหกสิบสอง มากกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายและผลรวมตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายติดลบ โอเคไหม ให้สีม่วงไปเลย โอเคปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสีม่วงไปเลย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ พลังงานพันธะของปฏิกิริยา